ในโอกาสนี้ไปสู่จังหวัดภูเก็ตในปี 2025 นั่นเองครับ
ค่ะ
และนี่คือการส่งต่อความสำเร็จการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale จากศิลปินเชียงราย สู่ศิลปินภูเก็ต ณ บัดนี้
จากเหนือสุดแห่งแดนสยาม สู่ทะเลไข่มุกอันดามันนะคะ จังหวัดภูเก็ต ความภาคภูมิใจนะคะของชาวไทยที่ส่งต่อนะคะ
โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
โอ้ต้นยางยังยืนคงทน
เมืองดังคนปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกล อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา อย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
Rasa sayang, rasa sayang, sayang, hey, nona jauh, rasa sayang, sayang, rasa sayang, rasa sayang, sayang, hey, nona jauh, rasa sayang, sayang.